ครบแล้วค่ะ
ห้ามปล่อยมือนะครับ
ปล่อยแต่ว่าเสียวนี้ มันปล่อย เดี๋ยวกันแล้วนะคะ ว้าวว้าว สวัสดีค่ะพบกับนลินรีวิวแหลกอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ยังอยู่ที่ EP สองค่ะ ในการรีวิวสวนน้ำโคลัมเบียพิคเจอร์ค่ะ เครื่องเล่นต่อไปนะคะจูแมนจี้ค่ะ ในทีมป่าดงดิบป่ามากมาย จูแมนจี้มีสามช่องให้เลือกเล่นนะคะ อันนี้เป็นฮิปโปแล้วอันนี้ก็เป็นงูนะคะส่วนอันนั้นก็เป็นจูแมนจี้นะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปลองฮิปโปก่อนนะคะ ตามมากันเลยค่ะ ก็ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วค่ะจูแมนจี้นะคะ แต่เราไปลองอันแรกกันเลยนะคะ ตรงนี้เราให้เขาไปก่อนนะคะ ได้ยินจากเสียงแล้วน่าจะโหดมากเลยนะคะ โอ้ เสียงดังมากเลยค่ะ
เป็นไงบ้างเตรียมใจเป็นไงบ้าง
เดี๋ยวใจแล้วค่ะ โอ้
อันนี้ใช่ไหมอันนี้เหรอที่กล้วยไม่ใช่ เป็นไงบ้าง
จูแมนจี้น่ากลัวมากเลยนะคะ มันเสียวตรงขึ้นสไลด์ตรงนู้นก็ลงมานะคะ เขาบอกว่าให้เก็บขาไว้ถ้าไม่เก็บขาน่าจะมีแผลได้นะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปอันต่อไปนะคะงูนะคะกันเลยนะคะ ต่อไปอันกลางนะคะ เราเขาลงไปก่อนนะคะ อันนี้เป็นบานาน่านะคะ พร้อมแล้วค่ะ ว้าว อะไร มันเสียวตกวนมันวนๆแบบแรงมากเลยค่ะ คือตกใจ เหมือนเวลาเราขี้แล้วเรากดชักโครกเหมือนมันมันจะวนๆค่ะ เป็นความรู้สึกของขี้เวลามันไหลลงชักโครกนะคะ ต่อไปเป็นฮิปโปนะคะ เป็นเครื่องเล่นชิ้นสุดท้ายของจูแมนจี้นะคะ ครบแล้วค่ะ
ห้ามปล่อยมือนะครับ
ปล่อยแสดงว่าเสียวนี้ มันปล่อย เดี๋ยวค่ะเชิญนะคะ ว้าวว้าวว้าว ว้าว น่ากลัวมากเลยค่ะ คือมันลงมาอย่างแรงเลยนะคะคือเสียวมากเลยค่ะ จังหวะลงสุดท้ายมันค่อนข้างชันมากเลยค่ะหนูชอบงูค่ะ เพราะหนูชอบตรงวนๆมันมากเลยค่ะคนฮิปโปคือมันหนูหนูชอบเลยค่ะคือ มันน่ากลัวค่ะคือแบบมันงู ปึ้งเลยค่ะ
อันนี้อะไรลูก อันนี้อะไรเนี่ยพุดเดิ้ลไงลูก สวยออก อันนี้ดาว ขอบคุณค่ะก็ดู
ตัวนี้คือ Surf Up นะคะ ไว้ให้เล่นเฟิร์มนะคะ มาดูกันเลยค่ะ โอ้พี่เขาเซียนมากเลยค่ะ แล้วก็มีครูฝึกสอนด้วยนะคะ ลองมา surf ดูนะคะ ทุกคนชอบคลิปนี้ไหมคะ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้หนูด้วยนะคะ บ๊ายบายเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ไว้มาเที่ยวนะคะ